มาเล่นมาเล่นแล้วพี่มาเล่นละ ตัวหลังตัวหลังตัวหลังหลุดคนเดียวตัวหลังหลุดคนเดียว
เฮ้ยใคร วะ
เนี่ยมีดมีดมีด
อุ้ยเฮีย
เยอะจัด
กูไม่ได้ทำเฮียอะไรเกมนี้ ตาย
ไว้ไว้ระวัง
เดี๋ยว
ผมตามมาเชผมตามมาเช
ไป
เนี่ยตัวลำ
เฮีย พวกกูไม่งอัดเพลงกันยันเช้าเลยเฮีย ไม่อยากจะบอกไอ้สัตว์ พูดเฮียอะไรดีวะ
Smoking ผิดไปและกูไม่อยากจะชิดใครปีนี้กูว่ากูฟิตไปเขาเห็นกู getting rich ไงโทษที่ I'm the shit ไงไอ้โทษสาวๆไอ้ชิดในคนจริงไม่พูดมากกูปล่อยให้มึงนะคิดไป เห็นกู talk business แต่กูไม่เก่งคณิตศาสตร์เหตุผลที่กูนั้นไอเป็นพิษควันจากกระดาษอย่าสงสัยอะไรในแก้ว I swear มันไม่สะอาด Designer head to toe ก็มองมันกูเป็นตัวประหลาด สงสัยอะไรกันมากกูไล่ไป talk to the god ปีหน้ากูกะว่าจะ smoke kush on the yard กูเอาพี่น้องของกูขึ้นไปอยู่ on the top สาวๆไม่อยากจะได้คนเดียวแต่ hit the whole squad และกูไม่ talk แค่ดูจากเสื้อผ้า มึงก็รู้ว่าพวกกูฮอตไม่ทำอะไรฟรีๆในแต่ละทีพวกกูชาร์จมีแต่เพลิกในแต่ละทีถุงซิป size large moving เหมือนกูมีระบบแต่พวกมึงไขลาน แฟนมึง just a hoe แค่ชีคิดไฟล้าน คนที่แคร์มึงจริงๆ กูถามมีใครบ้าง กู hustle กันจริงๆนั่นแหละที่กูต้องไกลบ้าน กู make it big จริงๆ กูให้มึงคิดว่าใคร
เปิดแชมเปญไม่เสียดายเมียพวกมึงมันจะกินไม่ทับสันคุยอะไร we made a lot อย่ามาใกล้แต่กูเมามึงไปไกลๆ with that bullshit พวกมึงก็ดูดีว่าพวกกูว่าอยู่ดีสาวๆทอด that two piece เราได้อยู่ในแกงนะมันทำให้กูว่าเริ่มเป็นบ้าสาวๆเห็นกูมัน trap ตอนนี้ขาเธอก็เริ่มจะอ่าเจ้าใจเย็นๆกูไล่เธอไปแต่เธอเรื่องมากเธอเป็นมันบูมแรงไปมาก็เธอชอบท่ายากมึงเอาอะไรกับคนตายเมียมึงแม่งยังงมไงกูเกลียดมึงให้รถชนตายธุรกิจล้มละลายโทษที่โชว์มึงเริ่มหายกูบอกว่ากูอะชอบหวายแกงกูอะชอบมึงชอบไหมกูพันกัญชาเหมือนสายไหม ว้าวโคคาโคลาเทลงมาผสมกับเฮเนซี่มึงบอกจะฆ่ากูเหมือนกับเอ็กทำไมพวกมึงไม่มาสักทีชอบไม่ชอบกูไม่สำคัญกูคงจะต้องเดินไปอยู่ดีกูไม่รู้เรื่องสายแม้จะ trap game กูน่ะ เอ็ม วี พี พวกมึงอยู่สักทีกูยืนออกสามแต้ม taking shots เหมือน Steph Curry เมียมึงยังทำตัวกะหรี่ I got a dream of Ferrari กูจะแม่งไปเอามาขี่
พวกกู walking with the รองเท้าใหม่ เสื้อใหม่กางเกงใหม่ โชว์ใหม่กู got a whole คนใหม่ มึง talk a lot แต่ว่ากูไม่สนใจเผอิญว่าเงินดนใจ ทางมันไกลกูก็แค่เดินตรงไป โทษทีไอ้น้องคำที่กู spit มันอาจติด critical โชว์แค่มินิมอลแต่คนเขาบอกว่ากู professional อ้าวเวลาเป็นเงินเป็นทอง